คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ10ล่างตลอดชีพ สูตรที่ 3 นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะ เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ สถิติให้เห็นตั้งแต่ปี 62 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะครับลองดูครับ ดับ10ล่างตลอดชีพสูตรที่2สูตรที่ 3ไม่ใช่สูตรที่ 2 โดยสูตรเราให้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณยังไงนะครับ เรามาดูสถิติร่วมกันนะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่ 2 4 บวก 6 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 12 บวก 0 ของที่ 12 ให้ดับเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก10ล่างครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 2 ไม่พบในหลัก10ล่าง 7 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 16 มีนาคม 62 16 มีนาคม 62 ครับคำนวณเลขดับได้เลข 2 2 2 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับเลข 0 0 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 5 5 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 สิงหาคม 62 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 4 4 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 กันยายน 62 สักครู่นะครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเลข 2 เลข 2 นะ เลข 2 เรามาดูครับเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก10ล่างครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบใน10ล่างครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 นั้นไม่พบใน10ล่างครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลัก10ล่างครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 ธันวาคม 62 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบใน10ล่างครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบใน10ล่างครับ 17 มกราคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 นั้นไม่พบใน10ล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 นั้นไม่พบใน10ล่างครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 นั้นไม่พบใน10ล่างครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบใน10ล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 7 เลข 7 นะครับเรามาดูนะเลข 7 7 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบใน10ล่างครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบใน10ล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ เดี๋ยวก่อน 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 นะ เลข 8 เรามาดูนะ เลข 8 ก่อนนะ เลข 8 8 เรามาดู 8 8 8 ดู 8 8 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 17 มกราคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 นะ เรามาดูครับเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 5 เลข 5 เรามาดูนะเลข 5 5 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 เลข 8 ครับเรามาดูนะเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 เลข 6 ครับ เรามาดูนะเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 เลข 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 3 เลข 3 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 เลข 4 นะ เรามาดูครับเลข 4 เลข 4 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 เลข 7 ครับ 7 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวกด้วย 9 เป็น 20 20 20 บวก 0 เป็น 20 ใส่ 0 0 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 ตุลาคม 64 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 8 เป็น 20 14 บวก 8 เป็น 22 22 บวก 0 คงที่เป็น 22 ใส่ 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 11 บวก 0 คงที่เป็น 11 นะครับ ใส่ 1 นะครับ 1 1 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหม 16 พฤศจิกายน 64 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 1 ไม่พบในหลักสิบล่าง 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 1 ไม่พบในหลักสิบล่าง 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่าง 57 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 5 9 บวก 5 เป็น 14 ใส่ 4 เป็น 15นะครับเป็น 14 9 บวก 5 เป็น 14 นะ 14 14 บวก 0 คงที่ก็เป็น 4 ไปไหนเนี่ย พอจะเติม 4 กันนะ 10 14 บวก 0 คงที่ก็เป็น 14 ระดับเลข 4 ครับ ในหลักสิบล่างนะ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 4 1 ธันวาคมครับ 64 ออก 0 3 2 0 3 2 7 6 นะครับ 16 พฤศจิกายน คำนวณเลขดับได้เลข 4 11 ธันวาคม 64 ออก 0 7 7 2 5 8 2 ตัวล่างออก 82 นะครับ ดับหลักสิบล่างเลข 4 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ นะครับ ถูกต้องนะ ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 ออก 0 7 7 2 5 8 2 ตัวล่างออก 82 นะครับ 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 9 บวก 1 เป็น 10 นะครับ เอาผลรวมก่อนนะครับ เป็น 10 เป็น 10 นะ 10 10 บวก 0 คงที่ก็เป็น 10 ใส่ 0 ได้ดับเลข 0 ครับ ในหลักสิบล่างนะครับ เห็นนะครับสถิติตั้งแต่ปี 62 นะ
1 ธันวาคม 64 077 258 2ตัวล่าง82นะครับ7บวกด้วย2บวกด้วย1บวกเป็นบวกรวมกันได้เท่ากับ10 10บวก0คงที่เป็น10นำค่าหลังมาวางครับคือเลข0นะครับ เลข0เรามาดูนะครับในส่วนของดับหลัก10ล่างนะครับ เลข0นะครับ16 ธันวาคม 64นะครับออก639 235 2ตัวล่างออก83นะครับเลข0เลข0ครับเลข0ไม่พบในหลัก10ล่างครับเห็นไหมครับเดินดีมากเลยนะเรามาดูนะครับ16 ธันวาคม 64 639 235 2ตัวล่าง83นะครับ9บวกด้วย3บวกด้วย2เป็นผลรวมเท่าไหร่ครับได้9บวก3เป็น12 12บวก2เป็น14 14ได้ผลรวม14ใช่ไหมครับ14บวกด้วย0 14บวกด้วย0ก็เป็น14ก็ใส่4ครับได้ดับเลข4นะโอเคนะครับผมใส่มาดูนะครับ30 ธันวาคม 64ออก819 068 2ตัวล่างออก36นะครับเลข4ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างครับ30 ธันวาคม 64ครับ819 068 2ตัวล่างออก36ครับ9บวกด้วย6บวกด้วย9เป็นเท่าไหร่ครับเป็น24นะครับ24สักครู่ครับ24บวก0คงที่ครับ24บวก0คงที่ก็ได้24นะครับเรานำค่าหลังมาตอบคือเลข4ครับโอเคนะครับดูนะครับเลข4 17 มกราคม 64 880159 2ตัวล่างออก92นะครับเลข4ไม่พบในหลัก10ล่างครับ17 มกราคม64 6ขออภัยครับต้องเป็น65แล้วนะต้องเป็น65นะครับ880159 2ตัวล่าง92นะครับ0บวก2ได้2 2บวก9เป็น11นะครับเป็น11นะ11บวก0คงที่เป็น11 11ก็ใส่1ครับใส่ค่าหลัง1 กุมภาพันธ์ 65ครับออก944 308 2ตัวล่างออก30นะครับเลข1ไม่พบในหลัก10ล่างครับเรามาดูนะครับ1 กุมภาพันธ์ 65 944 308 2ตัวล่าง30 4บวก0ได้4 4บวก5เป็น
9 9บวก0คงที่เป็น9ครับ ได้ดับเลข9ครับ โอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของดับ10ล่างสูตรที่3สูตรตลอดชีพนะครับ รู้สึกสูตรนี้เดินดีมากเลยนะฮะ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนด้วยนะครับ เป็นกุศลทานแก่ตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับ